世界中が君を待っている。闇を照らせ光の戦士よ。世界中が君を信じてる。二つのパワーで戦えอุลตร้าแมนオーブ。
สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับผม เจ็ด รีวิวทอย นะครับ วันนี้เราจะมารีวิว DX Orb Ring เป็นไอเทมแปลงร่างของ Ultraman Orb ในซีรีส์ Ultraman Orb นั่นเองครับ ซีรีส์ Ultraman Orb นะครับ เป็นซีรีส์ฉลองครบรอบ ห้าสิบ ปี Ultraman นะครับ ถ้าใครอยากรู้เนื้อหาเพิ่มเติมก็ไปติดตามในซีรีส์กันเอาเองนะครับ ผมไม่ขอ spoil นะ โอเคสำหรับตอนนี้ก่อนเราจะไปดูเล่นนะครับ เราพักโฆษณากันสักครู่ครับ ครับผมเรากลับมาพบกันในช่วงของลูกเล่นนะครับ เราก็มาดูกันเลยครับว่า DX Orb Ring เนี่ยมีลูกเล่นเป็นอย่างไรบ้างนะครับ ลูกเล่นหลักๆคือการสแกนการ์ดนั่นเองนะฮะ การ์ดในซีรีส์ Ultraman Orb นะครับมีชื่อว่า Fusion Card นะครับ เราก็มาดู Fusion Card กันนะครับ นี่นี่คือหน้าตาของ Fusion Card นะครับนะก็จะมีอุลตร้าแมน อุลตร้าแมนทิก้า และก็อื่นๆอีกมากมายเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดกันนะครับ ด้านหน้าก็จะเป็นการออกแบบดีไซน์ตามภาษาอุลตร้าแมนนะครับ ด้านหลังล่ะ ด้านหลังนี่เห็นตรงกลมๆไหมครับเขาจะบอกว่าการ์ดใบนี้คู่ควรกับการ์ดใบไหนนะครับ คือสามารถฟิวชั่นได้กับการ์ดใบไหนนั่นเองนะฮะ อย่างอุลตร้าแมนก็สามารถฟิวชั่นกับทีก้านะครับ อย่างทีก้าก็สามารถฟิวชั่นกับอุลตร้าแมนได้นั่นเองครับ คือสองใบนี้ครับเขาคู่กันนั่นเองนะครับ สองตัวนี้นะครับฟิวชั่นกันกลายเป็นอุลตร้าแมนออฟสเปเซียมสเปเรียนะครับ หรือสำเนียงญี่ปุ่นหน่อยก็คืออุลตร้าแมนออฟสเปเซียมโนสเปเรียงนั่นเองนะจ๊ะ เราก็ไปดูร่างต่อไปกันเลย ร่างต่อมาก็คือนี่เลยอุลตร้าแมนทาโร่อุลตร้าแมนเมบิอุสนะครับด้านหลังก็จะเหมือนกับสองใบเมื่อกี้ครับคือตรงกลมๆตรงนี้นะครับเขาจะบอกว่าอุลตร้าแมนทาโร่เนี่ยสามารถฟิวชั่นกับอุลตร้าแมนเมบิอุสได้นะครับและก็เมบิอุสเนี่ยสามารถฟิวชั่นกับทาโร่ได้นั่นเองนะฮะอ่าเป็นของคู่กันนะครับร่างนี้มีชื่อว่าอุลตร้าแมนออฟเบิร์นไมนั่นเองนะฮะเป็นชื่อร่างไม่ใช่คำถามนะครับหรือสำเนียงญี่ปุ่นหน่อยก็คืออุลตร้าแมนออฟเบิร์นไมต่อไปร่างนี้มาจากฟิวชั่นการ์ดเซตที่สองนะครับไม่ได้แถมมากับ DX Orb Ring นะครับอุลตร้าแมนแจ็คกับอุลตร้าแมนเซโร่นะครับรวมกันก็กลายเป็นอุลตร้าแมนออฟเฮอริเคนสแลชนะฮะหรือสำเนียงญี่ปุ่นหน่อยก็คืออุลตร้าแมนออฟเฮอริเคนสแลชนั่นเองนะครับต่อไปนะครับผมก็คือเจ้าตัวนี้นะครับหลายคนอาจจะมองอยู่นานแล้วเฮ้ยพี่มันคืออะไรวะนะฮะมันคือที่เก็บการ์ดของอุลตร้าแมนออฟครับวิธีการเปิดครับก็ง่ายๆเลย แค่นี้เองนะครับสามารถเก็บการ์ดได้ยี่สิบใบนะครับนะก็ไม่น้อยแล้วก็ไม่เยอะเกินไปนะครับพอดีพอดีนะฮะ โอเคครับผมต่อไปเราก็ไปเริ่ม Fusion Up กันเลยครับผมใส่ถ่าน สาม เอ สามก้อนบริเวณตรงนี้นะครับนี่ตรงนี้นะขันน็อตออกมาปกติเลยครับแล้วก็เปิดสวิตช์ตรงนี้ครับอ่าค่อนข้างเนียนเลยนะเนี่ย แล้วก็จะมีเสียง standby รอการสแกนนะครับเราก็มาเริ่มจากร่างแรกเลยครับสเปเซียมสเปเรียนนะฮะ อุลตร้าแมน อุลตร้าแมนทีก้า แล้วก็กดปุ่มตรงนี้นะครับเพื่อให้ปีกกลางออกนะฮะแล้วก็ Fusion Up นั่นเอง ต่อไปก็จะเป็นการใช้ท่าไม้ตายของแต่ละร่างนะครับโดยการกดปุ่มตรงนี้ย้ำอีกทีหนึ่งนะครับ ถ้าเราจะเปลี่ยนร่างนะครับเราก็แค่หุบปีกก่อนนะครับ แล้วก็สแกนใบใหม่ได้เลย อุลตร้าแมนทาโร่ อุลตร้าแมนเมบิอุส ต่อไปก็ท่าไม้ตายนะครับ กดปุ่มตรงนี้เหมือนเดิมนะ อุลตร้าแมนแจ็ค อุลตร้าแมนเซโร่ ท่าไม้ตายครับ เดี๋ยวเราไปลองเล่นในที่มืดกันบ้างนะครับ ว่าแสงจะสวยขนาดไหนนะครับ
ウルトラマン。ウルトラマンティガ。フュージョンアップ。ウルトラマンオーブスペシウムゼペリオン。スペリオン光線。ウルトラマンタロウ。ウルトラマンメビウス。
เรามาเล่นการ์ดที่แถมมากับ holder กันบ้างนะครับ ก็คือการ์ดใบนี้ครับ อุลตร้าแมนทิก้าสกายท้ายนั่นเองนะครับ ด้านหลังก็เป็นแบบนี้นะ โอเคนะครับ มาเริ่มเล่นกันเลย ถ้าเราไม่สแกนแบบฟิวชั่นนะครับ ก็จะเป็นเสียงอุลตร้าแมนตัวนั้นแบบเดี่ยวๆไปเลยนะฮะ เป็นยังไงกันบ้างครับ ลูกเล่นของ DX Orb Ring นะฮะ น่าสนใจใช่ไหมล่ะครับ ถ้าสนใจแล้วก็สามารถติดต่อร้านยีนทอยได้เลยนะครับ นี่เลยที่ขึ้นบนจอตอนนี้นะครับ โอเคครับผม ถ้าชอบใจอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ ไม่อยากพลาดคลิปใหม่กด Subscribe ไว้ด้วยนะฮะ และก็ถ้าใครอยากจะติดตามผลงานการรีวิวแบบทันกระแสเนี่ย ก็อย่าลืมไปกดไลค์ที่ Facebook Fanpage ของ เจ็ด รีวิวทอย ด้วยนะครับ โอเคครับผม วันนี้ก็ต้องลากันไปก่อนแล้วนะ ไว้เจอกันใหม่ next review ครับ สวัสดีครับ
ウルトラマンオーブ、カードに秘められたウルトラの力を解き放て。
ウルトラマンさん。
ウルトラマン
ティガさん、
ウルトラマンティガ、
光の力お借りします。
フュージョンアップ、ウルトラマンオーブ、スペシウムゼペリオン、
にまいのカードを組み合わせてタイプチェンジだ。
ターンナイト。
デラックスオーブリング、さらにフュージョンアップ。ウルトラマンオーブハリケーンスラッシュの最強武器。レバーを引いてチャージ、さらにチャージ、最強技を発動。デラックスオーブスラッガーランス。カードセットも。